ลองมือกันได้
ครับ นั่นน้ำมาแล้ว
เอา พลังงาน อันนี้หาน้ำเลยดิ
ท่อเด้อนี่เด้อ
บอซีเรียสครับบอซีเรียส
นี่แหละครับ
มองหันเต
เนี่ยพอดีเฮาสิเดี๋ยวถ้าเมื่อไปนี่เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
เฮาก็ดูใส่แท่งแท่งอยู่ใกล้
มองหันน้ำไหลเลยดิ
ครับ
อันอันอยากจอดิอยากเห็นอันนี้แหละ
ว่ามันจริงบ่ว่าติ
พูดถือนี่ต้องผู้เดียวเนาะ
มันแล้วแต่คนครับ
แล้วแต่คนครับ
เออ
เขาเป็นแค่ซื่อซื่อ
บ่มีไสยศาสตร์แม่นบ่
บ่เขาเป็นซื่อย่างหาน้ำซื่อนี่
ขันมีอย่างสั่นมันหมุนจังสั่นเลยที
ครับข้างล่างมันมีหม่องใดมีน้ำมันมีกระแสไฟฟ้า
อื
อันนี้เป็นทองเหลืองบริสุทธิ์เขาก็ย่างเขาแค่เป็นซื่อซื่อ
ม อื ม
ครับผู้ใดถือก็ย่างเขาคือกัน
เออ